คลีนชีตไม่ได้วัดแค่ปฏิกิริยา แต่มันคือการวัดประสบการณ์และศิลปะการอ่านเกมตลอด เก้าสิบ นาที ในตำแหน่งผู้รักษาประตูความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวหมายถึงหายนะ สวัสดีครับ วันนี้รายการ The Ranking โดยผมจอมยุทธลูกหนัง วันนี้เราจะพาไปจัด ห้า อันดับนายทวารที่เหนียวที่สุดในโลก จะมีใครกันบ้างไปรับชมกันได้เลย มาเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า เปเป้ เรน่า จอมเก๋าชาวสเปน เรน่าเก็บคลีนชีตรวมไว้ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบแปด คลีนชีตจากการลงสนามราว เก้าร้อยห้าสิบหก นัด คิดเป็นอัตราส่วนที่ยอดเยี่ยมราว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนัดที่เขาลงเล่น สิ่งที่น่าทึ่งคือเรน่าผ่านการลงเล่นให้กับหลายสโมสรและหลายประเทศ ทั้งสเปน อังกฤษ และอิตาลี นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนของความยืดหยุ่นและปรับตัวเข้ากับสไตล์ฟุตบอลที่แตกต่างได้อย่างไร้ที่ติ เขามีรีเฟล็กที่ไวสุดๆ สามารถเซฟลูกยิงได้หลากหลาย ทั้งยิงไกลนอกกรอบและจ่อๆในกรอบ เขาเป็นเหมือนไวน์ที่ยิ่งเก่ายิ่งนิ่งอันดับที่ สี่ ปีเตอร์เช็คนายด่านหมวกกันน็อกผู้เป็นตำนานของพรีเมียร์ลีก ปีเตอร์เช็คตลอดอาชีพเขาเก็บคลีนชีตไปกว่า สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ครั้ง จากการลงสนามราว แปดร้อยสิบ นัด เป็นหนึ่งในนายด่านที่ครองความยิ่งใหญ่ในยุคทองของพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลยุโรป ด้วยความสูงและพละกำลังในการลอยตัวทำให้เขาคุมเกมรับในเขตโทษได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะลูกกลางอากาศ Reaction Speed ของเช็คอยู่ในระดับสูงสุด ประสบการณ์ในเกมระดับสูงทำให้เขานิ่งและเป็นที่พึ่งแนวรับได้อย่างมั่นคงเสมอมาถึงอันดับที่ สาม อีเค คาซิยาส ตำนานของเรอัลมาดริดและทีมชาติสเปน คาซิยาสเก็บคลีนชีตไว้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ คลีนชีตจากการลงสนามราว เก้าร้อยหกสิบสอง นัด เขาคือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่โดดเด่นที่สุด จุดเด่นที่สุดของเขาคือรีเฟล็กและความไวที่สูงมาก ทำให้เขาเหมาะกับฟุตบอลสมัยใหม่ที่เน้นความเร็ว เขามีชื่อเสียงในการเซฟจังหวะเดียวที่คู่แข่งคิดว่าเข้าประตูไปแล้วหลายๆครั้งเกมใหญ่ไม่หวั่นคือคำนิยามไม่ว่าจะเป็นนัดชิงแชมเปี้ยนลีกหรือนัดชิงรายการสำคัญระดับโลก คาซิยาสจะแสดงความนิ่งและความมั่นใจออกมาทำให้เขากลายเป็นผู้นำที่แท้จริงในแผงหลัง อันดับที่ สอง เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ ผู้รักษาประตูชาวดัตช์ที่เปี่ยมไปด้วยความสง่างาม ฟานเดอร์ซาร์เขาเก็บคลีนชีตรวมไว้ที่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ คลีนชีตจากการลงสนามทั้งหมด ตลอดอาชีพเขาสามารถรักษาฟอร์มประตูอันเหนียวหนึบผ่านหลายซีซั่นกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ อย่างเช่น อาแจ็กซ์และแมนยู เขาโดดเด่นทั้งเรื่องรีเฟกและ timing ในการออกมาตัดบอล หรือเซฟลูกยิงระยะใกล้และไกล ที่สำคัญเขายังมีสถิติไม่เสียประตูติดต่อกันยาวนาน ที่แสดงถึงความนิ่ง ความแข็งแกร่งทางจิตใจได้อย่างน่าประทับใจ มาถึงอันดับที่ หนึ่ง กันครับผมอย่างจานลุยจิ บุฟฟ่อนตำนานที่ยังมีลมหายใจ บุฟฟ่อนยอดคลีนชีตตลอดอาชีพทั้งสโมสรและทีมชาติ พุ่งไปถึงตัวเลขที่น่าทึ่งประมาณ ห้าร้อยหนึ่ง คลีนชีตเป็นผู้รักษาประตูคนเดียวที่ทำสถิติทะลุ ห้าร้อย คลีนชีตด้วยอาชีพที่ยืนยาวและต่อเนื่องมาหลายสิบปีในลีกใหญ่ทำให้เขามีโอกาสเก็บคลีนชีตมากกว่าใคร นอกจากเซฟแล้วภาวะผู้นำของเขาในการสั่งการและประสานงานแนวรับก็อยู่ในระดับที่สุดยอด เขาคือสัญลักษณ์ของความน่าเชื่อถือและความมั่นใจที่ส่งผลต่อเพื่อนร่วมทีมทั้งสนาม และนี่คือ ห้า อันดับผู้รักษาประตูที่เก็บคลีนชีตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล แล้วคุณนะครับคิดว่าผู้รักษาประตูคนไหนคือหนึ่งในใจคุณ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนี้กันได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน เก้าสิบ นาทีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ